เดี๋ยวสิ่งแรกที่จูนจะขอเริ่มรีวิวก่อนเลยก็คือเป็นเรื่องเต็นท์นะคะ เต็นท์ที่จูนใช้เนี่ยเป็นเต็นท์ของแบรนด์กาดมันดุค่ะ เต็นท์ขนาดนี้เป็นไซส์สำหรับนอนได้ 3 คนที่จูนเลือกไซส์เนี่ยเพราะมองว่ามันไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็มันไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ถ้าเกิดใหญ่จนเกินไปมันอาจจะแบบ ดูใหญ่เทอะทะเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการกางเยอะส่วนเล็กเกินไปก็อาจจะคับแคบค่ะ เพราะว่าเต็นท์เนี้ยจูนนอนแค่ 2 คน ก็มันจะมีไซส์นะคะเลข 80 กาดมันดุเนี่ยมันจะมีไซส์ของมันว่านอน 2 คน เลข 40 นอน 3 คนเลข 80 แล้วก็เลข 150 180 แล้วก็ไล่ไปขนาดนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างบอกไว้ก่อนนะ real มากเลยนะ ยังไม่ได้เก็บเต็นท์เลย แต่ว่าจะให้ดูว่าข้างในเนี่ยมีความกว้างยังไงนะคะ เข้ามาเลยเนี่ยคือสิ่งแรกที่จุนชอบเต็นท์นี้เลยก็คือเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นพื้นที่สำหรับแบบให้นั่งข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าใบเนี่ยคลุมตรงนี้ปิด ถ้าเกิดมีลมหรือมีอากาศหนาวตรงนี้สามารถปิดได้ แต่ถ้าสมมุติว่าอากาศโอเคอยู่เราก็สามารถเปิดได้เช่นกันค่ะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยจูนนะคะจะใช้เตียงลม เป็นเตียงลมจากของเคมาร์ทค่ะอันละ9ดอลเองมีทั้งหมด 2 อันนะคะ เป็นเตียงลมแต่ตัวจูนเป็นคนติดอะไรที่เป็นผ้าๆก็เลยจะต้องมีแบบเอาผ้ามาปูนอนสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้เรื่องเยอะเหมือนจูนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าใช้แค่ตัวเตียงลมก็คือได้แล้วนะคะ แล้วก็มีผ้าห่มมีหมอน คนที่เป็นสายแคมปิ้งอาจจะมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวผ้าห่มเนี่ยใช้เป็นถุงนอนก็ได้ค่ะ ตัวจูนก็มีถุงนอนด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวหมอนเนี่ยมันก็จะมีตัวหมอนลมด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ทำให้สะดวกพับเก็บง่าย แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ อีกอันนึงนะคะที่เป็น item สำคัญของจูนเลยที่จูนแบบว่า ต้องมีแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยที่ตัดสินใจนำมาก็คือเป็นฮีเตอร์ตัวนี้ค่ะฮีเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีเตอร์ที่สามารถระบุอุณหภูมิได้เหมือนแอร์เลย คือเราต้องการให้ในนี้มีความอุ่นเท่าไหร่ อยากให้ในนี้มีความอุ่นแค่ 18 องศา 20 องศาเนี่ยเราสามารถแบบระบุที่เครื่องนี้ได้เลยแบบเครื่องนี้คือดีมาก พอถึงอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นะคะ คือเครื่องมันก็จะตัด แล้วก็มันก็จะออกเป็นลมธรรมดาหรือลมเย็นออกมา เพื่อปรับอุณหภูมิข้างในเนี่ยให้เป็นอุณหภูมิตามที่เราต้องการ เลยทำให้แบบว่ามีคนถามจูนนะคะว่าเอ้ยเอาฮีเตอร์เปิดในเต็นท์เนี่ยมันจะไม่อันตรายหรอบางทีมันอาจจะหายใจไม่ออกหรือเปล่า มันร้อนเกินไปหรือเปล่าสำหรับฮีเตอร์ที่ไม่ได้มีระบบตัดไฟนะคะ อันนั้นอาจจะอันตรายเพราะว่าบางทีมันอาจจะร้อนเกินไป แล้วเกิดอากาศร้อนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหายใจไม่ออก แต่ตัวนี้มันมีระบบในการปรับอุณหภูมิได้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นกระบะของจูนเนาะเป็นกระบะแต่งหน้าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวของใช้ต่างๆ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ จูนจะพกมาหมดเลย เพราะว่าทริปเนี้ยจูนตั้งใจก็คือเดินทางเนี่ยประมาณ 1 เดือน แน่นอนว่าของก็จะเอามาเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสายชาร์จนะคะ ของใช้ ต่างๆที่ต้องใช้ไฟเนี่ยจูนจะรวมสายชาร์จไว้ในถุงเดียวกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องปลั๊กไฟกันนะคะ ว่าเราอยู่ในเต็นท์เนี่ยเราสามารถใช้ไฟได้ด้วยหรอจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องไฟเนี่ย ทางที่พักเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะคะว่าเราจะใช้ไฟหรือไม่ใช้ไฟค่าบริการก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไม่ใช้ไฟเนี่ยก็จะถูกลงหน่อย แต่ถ้าเราใช้ไฟเนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวปลั๊กไฟนะคะ จูนได้รับการแนะนำจากน้องวันลบ ช่องนายน้อยนิวซีแลนด์แนะนำบอกว่าพี่จูนถ้าพี่จูนจะมาแคมปิ้งเนี่ยแล้วพี่จูนจะใช้ไฟพี่จูนต้องซื้อปลั๊กแบบนี้นะ ซึ่งมันจะเสียบแบบนี้ได้เลยค่ะ มันจะมีขาของมันอยู่ ซึ่งจูนซื้อที่ Warehouse อยู่ที่เส้นละประมาณ 80 ดอลจัดว่าถูก ถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยตกประมาณเส้นละ100กว่าดอลก็คือใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวพาดูรอบๆเต็นท์หน่อยนึงแล้วกันเนาะ เต็นท์กาดมันดุตัวนี้นะคะ สิ่งที่จูนโอเคมากเลยเนี่ย ผ้ามันค่อนข้างหนา แล้วก็มีการกันฝนได้ 3,000 มิลลิลิตร ก็ถือว่ากันฝนได้ดีเลยค่ะ ได้เจอฝนหนักๆมาแล้วก็ข้างในไม่สะเทือนน้ำไม่เข้าเลย ตรงนี้จะมีเป็นหน้าต่าง แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหน้าต่างค่ะสำหรับแบรนด์กาดมันดุเนี่ยจัดว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนนิวซีแลนด์เนี่ยชอบใช้ เพราะว่าราคาไม่แพงมากบวกกับคุณภาพของดีค่ะ